มึงรู้ครับออก
คอฟฟี่เฮ้ย นอนดีกว่าเอ้ยไม่ดิ อุ้ยมีนา มีนาคะสวัสดีจ้ามีนา ทุกคนน่าจะสงสัยใช่ไหมว่านี่คือใครนี่คือน้องของฉันเองชื่อว่ามีนาล่ะ
ว่าว่าตาเขาบ่ได้ ตา
ฉันต้องเลี้ยงน้องทุกวันโรงเรียนก็ไม่ได้ไปเพราะว่าจะปิดแล้วแต่ว่า ฉันไม่ไปชุดโรงเรียนหรอกนะปกติที่ฉันไปอ่ะ
เขาจำได้แต่ข่อยเองเขาจำได้
ฉันก็เอาชุดนี้ไปนี่แหละฉันใส่ให้ดูเห็นไหม มันเหมือนมันไม่ใช่ชุดนักเรียนเลยใช่ไหมล่ะ
แล้วก็ถืบมึงแท้เด้ออะ
ใช่ฉันรู้ ว่าเธอคิดอยู่
แล้วก็ถืบมึงแท้ขันมึงขาดมาหน่อยเดียวก็ถืบมึง
แต่ ฉัน ไม่มีชุดนักเรียนจริงๆอ่ะฉันก็ต้องใส่ชุดนี้ไปก่อนนะครูก็ไม่ว่าเพราะครูรู้แล้วเหมือนกันล่ะ
สว่างเฮ้ยสว่างเฮ้ยเขาว่า สว่างเฮ้ยโมโรมอไปโอมปัวมอไปโอนไปโอนบ้านเฮา
โอ้ย
บ่มันสวกมันโน่เต้เขาว่าอีหยังนะตากับนี้เขาว่าขันบ่เมากับบ่มาหาดอกเขาว่า
นี่ มีนาปลุกแต่เช้าเลยอ่ะ มีนาเนี่ยนะ
บ่สว่างก็รัว
ปลุกแต่เช้าเลย
บ่รัว โอนเขาว่า
ฉัน
ยายหวังยายหวังพอแล้ว
แป๊บนึงนะ เอารองเท้านี้มาใส่นี่ดีกว่ามันมีชั้นอยู่
นั่น ยายหวังยายหวังออกมาออกมา
นี่ก็เก็บไป
เอาคูเอาคู จัด
ใส่รองเท้าสวยๆบ้าง
ออกจัดออก
คือฉันน่ะมีรองเท้า
กูย่านเดี๋ยวไปเฉียวรถเขานั่นแหละ
สวยหลายอันเลยนะ
กูย่านอย่างเดียว
แต่ฉันไม่ค่อยได้ใส่สักเท่าไหร่น่ะ เพราะว่ากลัวว่า มันจะเปื้อนเพราะฉันชอบใส่ออกไปเล่นน่ะแล้วทีนี้ใช่ปะมันก็ติดดิบด้วยมันขาวมากเลยนะ
กันลอกกูก็ถือว่าอย่างเดียว พูดได้จัง
ฉันต้องระวังเป็นพิเศษ
แน่แน่แน่
ไปแปรงฟันก่อนดีกว่าจะได้มา
เขาหูอยู่ เขาหูอยู่
เลี้ยงน้อง
เขาหูอยู่
เสื้อผ้าฉันโคตรเยอะเลย จนฉันอะ
ครับเร่
เลี้ยงไม่ไหวเอ้ยไม่สิจนฉันใส่ไม่หมดแล้ว แปรงฟันดีกว่า
พี่น้องบ้านไหน
แล้ววันนี้ฉันจะพาไปดูว่าชีวิตหนึ่งวันของฉันเลี้ยงน้องเป็นยังไงบ้าง
พี่น้องบ้านไหน เขาเอา ตุ้มตุ้ม
เสร็จแล้ว
กระสร้างเขากระสร้างเขา
เอ้ย
เยี่ยม
ฉันใส่ไม่ได้น่ะ
แต่มึง
ช่างมันเถอะมั้ง
สว่างเฮ้ยสว่างเฮ้ย สว่างเฮ้ยมาสั่นไหม
มีแปรงอีก ช่างมัน
ไป ไปดิ
ฉันไม่อาบน้ำหรอกนะวันนี้แต่ว่าฉันจะเปลี่ยนชุด
ไปไปไปคอยไปคอยไป คอยไปตุกไป
เพราะว่าฉันน่ะ อยากไปพักร้อนยังไงล่ะ
ไปไป
แล้วชุดที่ฉันจะเปลี่ยนคือชุดนี้
มึงซ่ากับปั่นกูบ่ได้เด้อจีเดียมันไปไปแต่ไหนกู
ฉัน อยากไป เขาเรียกว่า แช่ออนเซ็นน่ะนะ
จ้างก็บ่ติด
ฉันเลยเปลี่ยนชุดเป็นชุดนี้ดีกว่า เป็นที่สนุกกูมากเลย แต่วันนี้ฉันจะไม่ใส่ชุดนักเรียนแล้วฉันจะไปซื้อชุดนักเรียนใหม่อย่างไรล่ะ โดยที่ฉันจะเอาชุดของฉันอะไปแลกกับนักเรียน ที่โรงเรียน แต่ว่าฉันยังไม่ทำตอนนี้นะ ฉันจะทำตอนอื่น เดี๋ยวฉันไปแช่ออนเซ็นก่อนละกัน ฉันจะเอามีนาไปด้วย ไม่งั้นอ่ะน้องหายแน่ มีนา มีนาค่ะ มีนาคนเก่งของพี่มานี่แล้ว พี่เมง พี่เมงอุ้มหน่อยอุ้มแล้ว มีนา มีนา มีนาหิวนมมามีนาหิวนม ไม่มีนมไม่กินหรอกนะ ไปเหอะปิดทีวีด้วย เดี๋ยวน้อง ตกใจเสียงทีวีมันดังมากเลยนะ ฉันเปิดไว้อะเมื่อคืนฉันเผลอเลยอะ ไปดีกว่า ป้ามีนาปะไปกัน เว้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  ไปไปมีนาจะไปด้วยไปไป บ๊ายบาย โอเค มีนารอพี่อยู่นี่นะมีนาลงน้ำไม่ได้เดี๋ยวจม แก
แค่เจ้าของ
แก
ที่เจ้าของ ได้ยินบ่
วิว มีอะไรเหรอมิ้น
กินน้ำกันนั่นแหละ
เลี้ยงน้องให้ฉันหน่อยดิ อุ้ยชื่ออะไรล่ะ มีนา จะให้ฉันเลี้ยงวันนี้เนี่ยนะฉันจะกลับบ้านแล้วนะเฟ้ย เออนะเลี้ยงให้ฉันหน่อย ไม่ได้ฉันจะกลับบ้านแล้ว โหแค่นี้เองนะวิวว่าจะกลับแล้วเหรอเอาแกไม่รู้เรื่องอีกดิจะกลับวันนี้ไม่เห็นเรื่องไง รู้ว่ากลับวันนี้อ่ะแต่อย่าเพิ่งกลับได้ไหมเลี้ยงน้อยฉันก่อนมานึง แกก็เอาน้องแกมาวางไว้นี่ก็จบแล้วปะ ไม่ น้องหิวนมบ่อยมากแกเลี้ยงให้ฉันหน่อยนะ เดี๋ยวฉันให้ค่าจ้างแกเลย200ไม่พอ500โอ้ย ไม่ได้หรอกนะฉันต้องกลับบ้านแล้วแกฉันก็มีงานทำนะเว้ย โอ้ย ก็ได้ เดี๋ยวถ้าแกขอให้ฉันช่วยแล้วฉันก็ไปช่วยเลยคอยดู เออแล้วแต่แกแหละโอ๊ยไปแล้วกลับบ้านดีกว่าโอ้ย ไม่ใช้ฉันเลยฉันจะกลับบ้านเลยนะ กลับบ้านไปแล้วอ่ะโอ๊ยวิวนั่นแหละ ไม่ช่วยกันเลี้ยงน้องทำมาหากินโอ๊ยไม่ใช่ ช่างเหอะ มีนาขา เล่นตรงนี้นะคะอย่าหนีนะ มีนาอยากเล่นน้ำด้วยไม่ได้มีนามันลึก พี่จะกระโดดน้ำแล้วนะ อ้า เอาชูเห็นไหมมีนา มีนาทำอย่างนี้ได้ไหม ไม่ได้ไม่ได้ ไอ้ไม่สิมีนาทำได้ดูเห็นไหมเจ็บเจ็บเจ็บเห็นไหมแล้วก็กระโดดเอ้ยมีนากระโดดไม่ถึง ที่ไหนได้ล่ะพี่จับลงมา มีนาอย่าทำจริงสิเดี๋ยวตกน้ำขึ้นมานะ นี่ที่ทำให้ดู ว้าวชุม เห็นไหมมีนาสนุกนะ ขึ้นมาเลยแล้วก็ ชุม หิมะกระจายเลย สนุกเหมือนกันนะเนี่ยแช่น้ำดีกว่าอุ่นๆน้ำตก สบายจังเลย ฮ่าพี่ไม่อยู่แล้วใช่ไหม แล้ว แอบกันเล่นน้ำดีกว่า แต่ว่ามีนา ลงน้ำไม่ได้สินะ มีนาต้องแอบลงน้ำมีนาจะแอบลงน้ำให้ได้เลย ฮ่า มีนาจะ ลงแล้ว เห็นไหม พี่บอกมีนาเล่นไม่ได้ มีนายังเล่นได้เลย
เออเนี่ยครับเขาว่า
สนุกจังเลยอ่ะ โอ้ยตัวเปียกหมดเลยนั่งให้ลมมันพัดเสื้อจะได้แห้งพี่จะได้ไปจับได้
เรื่องเป็นของเจ้าเหลืออยู่บ่
1 นาทีผ่านไป
เอาอมลุยอันนี้บ่ได้
สบายจัง มีนา
ฮะ
อะไรคะ มีอะไรหรอคะพี่
เรื่องไหน
ได้เล่นน้ำหรือเปล่าทำไมพี่ได้ยินเสียงแฉะๆเหมือนมีคนเล่นน้ำเลยพี่ก็ตีขาเองของพี่ไม่ใช่เหรอ
คนไหนแน่
นะ
หนูเห็นนะคะ
เจ้า
อ๋อเหรอ
ไปไหน
มาแน่บอก
พี่ตั้งใจเลยปะ
ตั้งใจวันที่
ไปมีนาไปเล่นนะ
วันที่ 29
30
29 30 31 อันนี้ที่หนึ่ง
ทำไมมีนาตัวเปียกๆอ่ะ มีนาไป
ไปไงไป
ข้างบนเถอะค่ะ
เจ้า
แล้วมีนาก็ทำน้ำเถอะ
รู้เนี่ย
มันจะชกเนาะ
มีนากดลิฟต์ไปแล้วเหรอไปอยู่สูงนะ
เพราะติดมันไง
มีนาไม่ได้โง่นะคะมีนามีเก้าอี้
ไปไหมเจ้าทุกสมบูรณ์ ได้คนนะวิธีโล
เฮ้ย มา
เฮ้ยเอ็งเตือนวันเถอะ
กินบาร์บีคิวกันเถอะ
เบี้ย
สวัสดีครับองค์หญิง
คิดอยู่ว่าเพื่อไม่ภาษาเลยอาหาร
โอ้ย
เพราะติดมันไงครบนี่
พี่
นะ
อย่าบอกหนูว่าองค์หญิงตอนนี้สิคะ
เพราะติดมันไง
มาไง
คนมันอยู่เยอะเดี๋ยวเขาก็รู้ว่าหนูเป็นองค์หญิงหรอก
แช่ ก็รู้ตัว ทุกที
เรียกมาแบบคุณมิ้นอย่างนี้พอ
เพราะแต่
ก็ได้ครับองค์หญิง
วันที่ห้าบอก
ไม่ใช่ครับ
1 2 3 4 5 และชมต้องมาชนะปีเนาะ
สวัสดีครับคุณมิ้น นั่นแหละค่ะ เดี๋ยวถ้ามีคนพี่ค่อยเรียกหนูว่าองค์หญิงเพราะว่าจะ
ไอ้ ยกเรื่อยๆมันเอา
รู้ความลับหนูว่าหนูคือองค์
มากระบัง
ป้อง
หญิง
มาง่ายมากับป้อง
เพราะว่าหนูเป็นราชินี
มาบังมา
เพราะว่าหนูเป็น สาวของราชิน
แต่เรื่องเชิญดูทำเก่งโอ้
ี พี่
ตาโบราตาโบ
แต่ว่า แม่หนูไปไหนแล้วอะ แม
เลิ่ศ
คุณมิ้นเหรอครับ
ทีนี้มันปีเศร้าเยอะ อันนั้นแข็งไอ้เบิร์ดก็พ่อเด้อ
แม่คุณมิ้น กำลังไปซื้อชุดนักเรียนให้คุณมิ้นนะครับ อ้าว
เออ
ฉันไม่ต้องซื้อชุดนักเรียนแล้วมั้ง
อันนี้ไม่ใช่เขาเจ้า
แข็งมือแข็งมือ
อะไร วะ ช่างเถอะ พี่คะเดี๋ยวนี้หนูอ้วนๆไหมคะ
โอ้มันคือจะอูนเว้ย
ตามคำทำนายบอกว่า
เออ เป็นมาถามตะเลิดไปใส่หมด
ถ้าเกิดว่าเราอะ
อุ้ยเลิกท่องเที่ยวเขาว่ามันเที่ยวเที่ยว
ตัวสูงขึ้นกว่าเดิมอะ
ลงท้องเขาว่าที่ไหลเขาว่า
แปลว่าเราอ้วน แต่ถ้าเราตัวเตี้ยเท่าเดิมเหมือนที่เราเคยเป็นนะ
นี่ลงของคือกันแต่
แปลว่าเราตัวปกติครับ
คนต้องลุงยึด ต้องลุงธรรมดา
แต่รู้สึกว่าคุณตัวสูงขึ้นนะเนี่ย
ดีบ่
อะจริงด้วยอะ
เตี้ย
ไม่นะฉัน
มันก็ได้อะ
เต้าหายบ่
นะ
ที่ไหน แค่ได้เยอะนี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวฉันจะไปโยคะร่างกาย ก่อนอื่นขอกินหมูทะก่อนมันจะได้อ้วน ค่อยๆลดน้ำหนักทีเดียว
เรียบ
มาบิดาแรกบิดา
จำบ้านเนี่ย
คิวมากเลยยาก
เอา
อยากเป่าแต่คน
พี่จะปิ้งหมูกระทะให้
เป่าในวัด
โอ้ยไม่ได้แถวหายเบิ่งเลยเป่าบอนี่
กินนะ มีนากินไม่ได้นะมีนา
บอกนี่ไง
มัน
เผ็ด
กินมากมาได้
ไม่เป็นไรหรอกมันไม่เผ็ดหรอกมานี่มา
มันไม่เชลแล้ว
โอ้
ขอจุกนมออกหน่อย
โอ้ เอ๊ะ
อร่อยจังเลย
ร่มสาวิชาพร้อมอันนี้อันนี้บ้านเนี่ย
เห็นไหมมีนาเผ็ดไหม
ต้องกินหมากบ่
ไม่เผ็ดเลย
กินบาก
โอ้ต้องกินหมากยังจะเป่าได้
บอกแล้วว่ามันไม่เผ็ด เดี๋ยวไส้กรอกนี้ของมีนา
โอ้ ยบ้านนี้แล้ว
มีนากินด้วยมีนากินด้วย
เกี่ยวหมากเว้ยเกี่ยวหายเบิดต้องกินหมาก
โอเคจ้า
อายาก็
นี่ของมีนานะ
นี่นะ ตรงไหน
อร่อยอร่อยอันนี้ก็ของพี่
ยา ปะปี
เดี๋ยวพี่นาลงก่อนพี่กินไม่ได้
ละมัน งา
น้ำมันงา
มา
ยานวด
มาดู
อร่อยมากเลยมีนาอร่อยไหมอร่อยอร่อย
เป้า อกหักนี่
ปะ พี่จะไปลดหุ่นละ
ลายมือ เป้าเจิดมือขาดบ่ได้
ขอให้กลับมาผอมๆนะครับว่า
นี่
โอ้มาตึ๊บ
ฉันเหรอคะว่าเปล่าครับ
นี่ก็มาที่
อุ้มหญิง
ปีเดิมนี่เป้าแต่คน
ไปพี่ไปลดหุ่นหน่อยพาพี่ไปลดหุ่นหน่อย
ไปมาไปมา คุย ไอ้หมดคุยเราที่
โอเคพี่จะลดหุ่นตรงนี้แหละ
จัดอันนี้ นี่ ต่อยมมือดอนมือ เจ็บ
แต่ก่อนอื่นนะ
คุยหนู
บ่
พี่จะเปลี่ยนเสื้อ
เจ็บคุย
พอพี่ลดหุ่นเสร็จใช่ปะ
หนูอยู่ซับ คมไปเตี้ยปะปูปะเจียงติด
พี่ก็จะเปลี่ยนเสื้ อล่ะ
บัตติด
ปะติด
โอ
เปลี่ยนเสื้อพี่จะเป้ลี่ยน
ย
เด้เยอะ
ชุดใหม่พี่จะ
บ้านจะ
เชี่ย
ย้อม
มาเดินบ้านจะมาเดิน
เชี่ยไอ้
สีผมแล้วพี่ก็จะทำอย่างอื่นแบบย้อมสีผมเนี้ย
ไอ้ บะ
เอาไหมเอาไหม
พมัดนี่ไอ้ค่อยจะทำเอง
โอเค พี่จะย้อมสีผม
โอ้ย
ถ้าพี่ผอมลงปุ๊บ
เคยเป่าแต่
พี่ก็จะย้อมสีผม
มันเรื่องหัวเขาต้องเข้าหมาก
ปั๊บเลยล่ะ
ตีไม่ตีได้
ก่อนอื่นพี่จะใส่เสื้อโยคะก่อนละ
จ้ะบ้านพ้องค่ะ
เปลจำเวลาจำยั่ว บัดนี้นี่บ่
มา
ปรับเตอ
มีนานอนนะมีนา
จำดู อาทิคือจัง้
เฮ ยทำไมมาฉันต้องลดหุ่นด้วยเนี่ยไม่เข้าใจเลย
อาทิมัสมิง ตะโจมังทัง นะอรุอาทิ อาทิมันจังอมสอมติด
ใส่เสื้อโยคะ
ฟุก
เอ๋บัตร
เอาอันนี้มา
เดี๋ยวสะบัด
ใส่เทดีกว่า
สะบัดแล้วแม่เม่นเรื่องอยู่ที่อันนี้ที่เธอ
ใส่โยคะ อยู่
ไอ้
กระโปรงโยคะอยู่ไหน
อันนี้บ้าน เธอบ้านพ่อหลอย
โอเค
เยอะ เลี้ยงรถช่วงลำจะเปลี่ยนเอา
เรียบร้อย รองเท้านี้แหละโยคะได้อยู่
รถ จอดเนียง มาเดินบ้าน
เอาล่ะ
ปลือไง
ตาแรก
เจ็บ
ดึงดึง
อุ่น
ตึงตึงตึง
จ้างอะไร
ฉันเหยียบที่โยคะมาตรงที่นอนดีกว่า
พูดนั่งอะไรไป เรื่องไทยเซ็ง
ฉันจะเต้นตามที
เซ็ง เลี้ยงมาเนี่ยมันจอดมาเองจูดเอาเรือเตอ
เปิด ท่าแรกเหรอ
เรือเตอจอดโซ่มาจอด
ชาดังดึงเด้งดึงเด้งเด้งท่าที่สอง
มาจอดโอ้
ฉันจึงนอนยาจน
ยอยู่
ท่าที่สามเหรออันนี้
ยางบ่ได้เจ็บอยู่แต่ยางบ่ได้อยู่เลยนี่ นี่จอด
ท่าที่สี่อันนี้ใช่ไหมเนี่ยสวยเหมือนกันนะ
ยางได้สิ คือเรื่องนี้เลี้ยงเจ็บ
ตึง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 
โอม ดังเดิมองค์แดง
ท่าที่ห้าโอ้ยต้องตีลังกาด้วยฉันทำไม่เป็น
ไปไป เจ็บ ตามตกเสือ
ชึบอย่างนี้เหรอ ท่าที่หกโอ้ย
ที่แท้
โอ้ยตายแน่ฉัน
อาจุก เมาเหล้าโอ้รถ
ขอออกกำลังกายแป๊บหนึ่งนะ
ปั๊บ ทำเนี่ย บอมเรียกจำดง
เอาอีกเอาอีก
จอไอ้เจี๊ยบ เอาหัวใจ
ฮ่าฮ่า
วัว
พวกเธอน่าจะสงสัยนะสินะ
เอ๊ะมันรู้เตี้ยนี่
ว่าทำไมฉันน่ะถึงเปลี่ยนสีผมเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนกางเกงเปลี่ยนรองเท้าและสีผมเปลี่ยนไปทำผมไม่เหมือนจริงๆฉันก็ตัวเดิมนั่นแหละนะแต่ว่าฉันน่ะ ออกกำลังกายแล้วก็ตัวเล็กทีนี้ใช่ปะฉันก็ไปเปลี่ยนทรงผมไปเปลี่ยนเสื้อไปเปลี่ยนรองเท้าเป็นชุดใหม่ฉันจะเปลี่ยนตัวเองใหม่หมดเลยแล้วฉันก็มาโยคะอีกรอบนึงไงมันก็เลยได้เปลี่ยนเสื้อฉันไม่ได้ว่าเป็นคนละคนนะฉันยังตัวเดิมอยู่นะเนี่ย
เนี่ยไปเรื่อง
แต่ว่าฉันแค่ย้อมสีผมนิดหน่อยนิดนึง แล้วก็เปลี่ยนเสื้อให้มันเป็นคนใหม่แต่ว่าคนเดิมว่างั้นเลย เอ้ยแต่ฉันตัวเตี้ยลงจริงๆนะเนี่ยอย่างที่เขาบอกเลยว่าตัวสูงคืออ้วนตัวเตี้ยคือผอม จริงด้วยว่ะฉันเตี้ยลงนะเนี่ย โอเค ไม่งั้นฉันโยคะเพิ่มชักคาซิงซิง โอ้ยเจ็บเป็นเชิงเชิงแล้วก็ท่านี่ด้วย
โน่
โอ้ โจะโจะ ชับไปชับไปโอ้ย เหนื่อยแล้วว่ะ
โอ้ยโมดัด
พอเหอะ
ถึกเตือนนี้เนาะ
มีนา
อยากจัง
มีนาจำบี้ได้ไหม
กันที่
มีนา
ไอ้ทีนี้
ฮะคนแปลกหน้า
เวลาเป็นปั๊บ
พี่มิน
ก็
อย่ามาอย่ามามานะไม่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 พี่มินพี่มินพี่มินขึ้นลิฟต์ลงหาพี่มิน
อารถอยู่นะบังกระนำพุ่มตามจงเตะ ก็ตัวยกถึงนะ
เอา
อาจจะค่าไปเก่า
อะไรเนี่ย
เลย
มีนาจำพี่ไม่ได้แล้วเหรอ
แต่
แค่ลดหุ่นตัวเตี้ยลงแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดเปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนรองเท้าเป็นคนละคน
เป็นคือ เป็น 15,000ยายไป พูดเดียแล้วตามบนหมื่นหัว
ก็แล้วก็จำพี่ไม่ได้ ต้องลงไปหามีนาแล้วหายตัวดิ
สุดชิ้นที่ 50,000 นี่อาจจะไร้ถึง
โอ ยน้องมีนาพี่เองก็จำตัวพี่ไม่ได้อีกเนาะ
ไรที่จำเชิญเนี่ยเป็นแค่ที่แค่เมื่อ อันมาแค่หนึ่งประมาณสอง
กีถ้าเฉพาะค่า
มีนา มีนา
สรานะ ไม่ต่ำกว่า50,000
คุณอาชลิตคะ
เฉพาะค่าสราไอ้
มีอะไรครับ
ไม่ใช่ปลาขมาหนา
องค์หญิง
นี่เขาก็อ้อย
อาชลิตเห็น
3,000
มีนาไหมคะ
แต่ที่บ้าน
ไม่เห็นนะครับองค์หญิง
นะบางที่
โอ้ยไม่เห็นอีกแล้ว พี่แจ๊ค
ไปเดิม 6,000
พี่แจ๊คคะ
สมัย
โอ้
ไอ้ 3,000
โอ้ มิ้น
ที่บ้านที่ตามเรื่อง
มีอะไรเหรอมิ้น
เรียนด้วยพ่อนะ
พี่แจ๊ค น้องมีนาหายอ่ะ อ้าว
แต่คนนี้เรียน
ไม่รู้สินะ
ที่บ้านที่
มิ้นก็ไปหาเองสิ พี่ไม่เห็นด้วยอ่ะ ตอนนั้นพี่มัวแต่ดีกีตาร์ติ้งตองติ้งตองอยู่เลย
บอลหนอสราจานจังเลย
พี่แจ๊ค
มา
แล้วทำไม
เราไม่เคยถาม
ท่าน
โม่ได้
ทำไม
โม่เงิน
องค์ราชินีแม่หนูอะ ถึง แม่พวกเราอะ ทำไม
ใช่เนาะ
ถึงให้พี่มาดี
บ้าน
เปียโนอย่างนี้เหรอ
เยอะ บอลแจ้งบอลแจ้งตะกร้าเลย
อ้าว ทำไมถามพี่วันนี้ล่ะ เห็นพี่ดีด 4 5 6 ครั้งแล้วนี่
บัน เชิญ
เห็นพี่ดีตั้งแต่ 6 วันที่แล้วอะ
มวยบันใจ อีละ
ก็วันนี้รวมเป็น7แล้ว
มัน ลุยบันใจ
ยังจำไม่ได้อีกเหรอ ราชินีบอกว่าให้พี่เป็นคนรับใช้น้องมิ้นไงเพราะน้องมิ้นคือ
มา เหมือน สล
องค์หญิง
อะไรนาย
ขององค์ราชินี แต่พี่จริงๆอ่ะ
ก็ ตีได้อีละ
พี่ไม่ได้เป็น
พระเชิญอีละ
ลูกของครอบครัวองค์ราชินี พี่เป็นลูก
พระเชิญ
แม่นาสาพี่นี่แหละ แต่ว่า
ย่อยโม่
พี่แค่
เราแซ่มาเราชวน
เอ
มี
ฮะ
គេ អើម គេអោយមក ខែបី ពៀននេះ
ความสัมพันธ์กับ ครอบครัวน้องมิ้น ก็เลยได้เข้ามา
ตรงไหน
แม่គេ
อยู่ในนี้ไงล่ะ
គេជាแม่គេគេអោយ
อ๋อ
មកខែមកពៀន ឆ្នាំ
บ่ ฮะ
จริงด้วยอ่ะ งั้นหนูไปหามีนาก่อนนะ กลัวมีนาหาย โอเค โอเค พี่ดีกาตาต่อละ
น้องคือตัว ป่ะ
แล้วยังไปบ้านกับโพ
เหนื่อยเนาะ
ตัวไปไหน
พี่โพไฟ พี่โพไฟ เรียกชื่อผิด พี่โพไฟคะ
ตัวเล็กแม่ทุกเลยคุณ
จ้าน้องมีอะไรพี่ช่วยหรือเปล่าจ๊ะ เห็นมีนาไหมจ๊ะ อ๋อ มีนาเหรอจ๊ะ มีนา
เจ้าหุ่น
พี่เห็นมีนาวิ่งไปแล้วจ้ะ วิ่งไปไหนเหรอคะพี่ พี่มองไป มีนาวิ่งไป หิมะจ้ะ อ๋อขอบคุณพี่มากๆเลยนะคะหนูกับหามีนาไม่เจอเนี่ย
ไม่เจเดินเรา ไม่เอาเยอะ
จ้าจ้าไม่ตอยจ้า
อายุปอนหวานปอนบานสีประตรงไหน
ทำความสะอาดต่อแล้ว มีนาเอ้ยจำพี่ไม่ได้อีกเหรอ
60บาท 10ประ
มาที่บ้านตั้งเล่มเหรอ
มีนา
โอ้แรกวันสุขขึ้นฮะ
เฮ้ย พี่เป็นใคร
ถูกครับ
มาจับหนูทำไม
เฮ้ย
อ๋อ
นี่มีนารู้อะไรนะ พี่คือมิ้น พี่เลี้ยงมีนาไงแต่ว่าพี่อ่ะ พี่ พี่มิ้นเหรอทำไมพี่มิ้นเป็นอย่างนี้อ่ะพี่มิ้นไม่เหมือนพี่มิ้นเลย ก็พี่อ่ะเล่นโยคะออกกำลังกายจนตัวเล็กใช่ปะแล้วทีนี้พี่ก็เปลี่ยนทรงผมเปลี่ยนเสื้อย้อมสีผมใส่รองเท้าใหม่หมดเลยพี่ก็เลยเหมือนคนละคนแต่พี่คือคนเดียวกัน อ๋อ โอเคหนูไม่น่าออกมาเลยหนูนาจั่วเลยอ่ะ ไปกลับบ้าน ออกมาทำไมก็ไม่รู้ ไปกลับบ้านกัน มีนากินบาร์บีคิวอีกไหมมีนาหิวมีนาอยากกินอีกมีนาชอบมาก โอเคพี่ทำให้มีนานั่งรอนั้นก่อนนะ ฮอทดอก มุ้ยไม่เดี๋ยวไม่เดี๋ยวมากินกัน มีนา อุ้มหน่อยอุ้มมีนา มีนากินทำไมแบบนั้นล่ะมันต้องนอนออกก่อน อร่อยอร่อยเดี๋ยวพี่ปิ้งเนื้อนะพี่ขอกินบ้างนะ ทอด นะมีนาเอาก่อนกินไม่ได้ ไปมีนา ไปไหนอ่ะ ไปนอนได้แล้วนะมันจะมืดแล้วนะดูสิ ท้องฟ้าใกล้มืดแล้วพี่จะได้นอน เฮ้ยพี่ง่วงอ่ะมีนาพี่ขอนอนก่อนนะ มีนานั่งด้วย1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงผ่านไป พี่มิ้นมืดแล้วฮะอะไรนะอุ๊ยมืดแล้วจริงด้วยไปมีนาไปนอนกันอาบน้ำแต่งตัวหอมๆเลยนะ ง่วง ไปมีนาไปนอนกัน ไปวันนี้อาบน้ำกับพี่แล้วกันนะมีนาอาบกับพี่ พี่ขี้เกียจอันนี้ พี่ขี้เกียจอาบให้มีนาอาบด้วยกันนี่แหละวะ ไปมีนาอาบน้ำกันเลย ไปอาบน้ำมีนาไปอาบพี่มามีนาไม่ต้องถอดเสื้อเรามีนาใส่แบบนี้แหละ โอเค อาบด้วยกันนี่แหละมาพี่นอนแล้วงง เฮ้มีนาอาบอะไรเนี่ย พี่มินไม่อาบเหรอ เปิดน้ำให้ก็ได้1 นาทีผ่านไป โอ้เสร็จแล้วไปมีนา มานี่มา เฮ้ยง่วงนอนแล้วอ่ะมีนาง่วงไหม ง่วงแล้วเหมือนกัน เฮ้ยฉัน มีนาพี่ได้ชุดนักเรียนใหม่แล้ว นี่พี่เพิ่งไปซื้อมานะ ซื้อจากไหนอ่ะ วันแรกพี่ใส่ชุดนักเรียนแล้วใช่ป่ะพี่จะใส่อันนี้ไปนี่แหละ แต่ว่าเก็บไว้ก่อน ชุดไหนดีอะมีนาชุดไหนเป็นชุดนอนบ้างล่ะ ชุดไหนเป็นชุดนอนงั้นหรอ ไม่เห็นมีเลย เดี๋ยวนะ แต่ชุดนี้แล้วเนาะ ก็ได้ ชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้มีนาชอบใช่ไหม ใช่ โอเคพี่ใส่ชุดนี้นอนที่แล้วป่ะมีนาไม่ต้องเปลี่ยนชุดหรอกเนาะเพราะว่าพี่ไม่มีชุดเด็กให้มีนา พี่ลืมซื้อ มานี่นะ ฮ่านี่ อันนี้ตุ๊กตาเอาไปเล่นใช่ไหม ง่วง โอ้ยลืมปิดพอดีเอาปิดละ โอ้ย มีนาไม่ แม่ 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 ฮะ ชีนามีนา มีนามีนาอยากให้อ่านนิทานให้ฟังหน่อย เอ้ยก็ได้ ง่วงเลยอ่ะมีนา เอาอาหารนี่แล้วกันเอาลูกชิ้นหมูไปมั้ย มีนานี่เนาะ ไม่อ่านหนังสือให้อีกนะเรา ในวันหนึ่งมีหมาป่าตัวหนึ่งเดินเข้าไปในป่า หมาป่าตัวนั้นเจอกับฝูงเสือที่กำลังหาอาหาร ฝูงเสือตัวนั้นได้เจอหมาป่าและวิ่งหนีไป หมาป่าสงสัยว่าเสือกลัวอะไรทั้งๆที่ตัวเองอ่อนแอกว่า เอ้ยไม่พี่อ่านผิดขอโทษนะ ทั้งๆที่ตัวเองอ่อนแอกว่า หมาป่าเลยได้หันหลังไป และเห็นฝูงเสืออีกอันหนึ่งที่เป็นมิตร เขาบอกกับหมาป่าว่า เจ้ามาทำอะไรที่นี่ แล้วจากนั้น หมาป่าบอกว่า หลงทาง เสือเลยนับเลี้ยงหมาป่า แล้วตอนนี้หมาป่าได้กลายพันธุ์เป็นเสือครึ่ง หมา หน้าตามันดูโหดเหี้ยมและอ่อนเพลียอยู่นิดนึง แต่ในใจมีแต่ความโหด สาเหตุที่พวกมันเป็นแบบนี้เพราะว่าเสือเจ้าป่าที่เป็นมิตรได้สอน จบบริบูรณ์หลับหรือยังเนี่ย อ๋อหลับแล้ว อุ้ยของตกหมดเลยเว้ยเนาะ อย่าเพิ่งนอนต้องเก็บของ โอเค น่าจะหลับของจริงแล้วนะ หลับแล้วใช่ไหม โอเค หลับแล้วมั้ง โอเอโอ หลับของจริงหรือยังเนี่ยมันต้องหลับของจริงนะ สนุกมากอ่ะ น่าจะหลับของจริงแล้วแหละ โอเอ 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 นอนนอนนอนนะ โอเค หลับแล้วหลับแล้ว ทีนี้ฉันก็นอนได้แล้วสินะ ง่วงเป็นบ้าเลยง่วงฝันดี ขอ